3 2 1
สวัสดีครับโจแจ๊บ
สวัสดีครับ อ้างแจ๊บ
เบ็ดแจ็คค่ะ เทปนี้คือเทปสบายๆ เราไปเจอของในโกดังมา ซึ่งเป็นโกดังญี่ปุ่น
ใช่
ซึ่งถ้าโกดังไหนอยากจะให้เรารีวิวติดต่อกันเข้ามา
อ่า
<laughs> อ่ะ ไม่รอช้า เอาไอ้ที่ประหลาดๆก่อนเลย
อืม
มี4ชิ้น ชิ้นนี้ก่อน
เหมือนเป็นเอาไว้ใส่น้ำอะครับแล้วมันจะขยายเหมือนตอนเด็กที่เราเล่นกันไข่ไดโนเสาร์อะไรพวกนั้นอ่ะ
อ่า สมัยเด็กๆผมเล่นเป็นไดโนเสาร์
แต่นี้มันเป็นปลาครับเขาบอกว่าจะขยายได้ถึง 600% เลยนะ
600%
ก็คือ6เท่าของอันเนี้ย
แช่ไว้ประมาณ 72 ชั่วโมง ก็คือ 3 วัน
ก็คือเทปนี้เราจะถ่ายกัน3วันถูกไหม
ฮ่า
<laughs> ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเราไปสภาพโกดังมันคือแบบต้องไปค้นมา มันก็เลยอาจจะแบบเปื้อนๆนิดหน่อยอะไรเงี้ย ก็ใส่ลงไป
ครับทอม
ตุ้ง
ทิ้งไว้3 วัน
ใช่ นี่
เฮ้ย
มันก็ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนิดเดียวเองนะ
มันอ้วน
เฮ้ยมันไม่นิ่มนะมันแข็งว่ะพี่จำได้ว่าไดโนเสาร์ที่พี่แช่น้ำเล่นๆน่ะ
นิ่มมาก
มันจะนิ่มเละ
นี่คือผ่านไป1วัน
ๆใช่24 ชั่วโมง
ใช่ว่า3วันมันอาจจะนิ่มไม่ได้พี่
ตันตันตันตั
เอ้ยโอ้โห
น
ก็ใหญ่นะขึ้นมาจากเดิมนิดนึงว่าเริ่มนิ่มยัง
ไม่นิ่มว่ะ
แข็งเหมือนเดิม
คือจากที่ผิวสัมผัสนะเมื่อเทียบกับไดโนเสาร์สมัยเด็กนะอันนี้แม่งไม่เละอ่ะ
อันนั้นออกเยลลี่
วุ้นๆเละๆเลยอันนี้ก็ผ่านไป2 วันแล้ว48 ชั่วโมง
เหลืออีก1วันเท่านั้น
ใช่
มันก็จะโตเต็มที่
ใช่แล้วพอมันโตเสร็จพี่ทำไงรู้ไหม
ทำไง
ปล่อยลงท่อระบายน้ำ
เดี๋ยวดิมันก็ตันสิที่ตัวทำน้ำท่วม
มาแล้ว
ไง โอ้มันก็ดูไม่ใหญ่ขึ้นเลยนะ
นิดเดียวอ่ะผมว่า
ไม่ได้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมสักเท่าไหร่จากเมื่อวานนะ
ครับ
ก็ครบ3 วันแล้วจริงๆปลามันก็ตัวแค่นี้นะสนุกตรงไหนวะ
ไม่สนุกเลย
เด็กๆมันสนุกนะมัน <laughs> ใหญ่แล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่โตมามันก็ หรอ
เด็กๆผมเคยซื้อแบบว่าอันที่โดนหลอกมาด้วยนะพี่
เป็นไงอ่ะ
มันเป็นฟองน้ำตัดเป็นรูปไดโนเสาร์เว้ย
อ๋อใช่แล้วแม่งฟู
โอ้แข็งเป๊กเลยอ่ะ
แข็งเป๊กเลยไปใส่ท่อระบายน้ำ ปล่อยปลาให้มีชีวิตที่ดีขึ้นวันรุ่งขึ้นมีข่าวท่อตันเจอปลายักษ์ตัวเท่าแขนเลย
พอแล้ว ปลาเนี่ย ตัวเท่าอุโมงค์
ต่อมา
อืม
มันคือ
อย่างปั่น
<laughs> bubble ว่ะ
ลูกโป่งฟองสบู่
แต่เป็นรูปจระเข้
น่ารักเชียวนะ
วิธีใช้มันยังไงเนี่ยมันเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ๋อ มันมีน้ำมาให้ด้วยอ่านภาษาญี่ปุ่นสิ
นี่จะอ่านให้คำเตือนนะครับห้ามเด็กที่ต่ำกว่า3ขวบเล่นไม่รู้อะผมมั่วมันมีเลข3ผมก็อ่านไปเรื่อยของผมอะ
เฮ้ยมัน เล่นอย่างนี้เหรอพี่โจ
น่าจะถอดเปลี่ยน
น่าจะมีสั้นกับยาวที่เอาไว้เปลี่ยนนี่ผมเจอวิธีการเล่นละ
เราดูรูปเอาดีกว่าถ้าเราแปลไม่ออก ภาษาญี่ปุ่นตามนี้นะ
นี่
ให้จุ่มอันนี้ลงไปในขวดนี้ เป็นไง
กลิ่นพลาสติกมาก
แล้วไงจุ่มแล้วก็เป่าอ่ะ
กระเป๋าข้างบนไง
บีบ
เฮ้ย เกือบออก
<laughs>
<laughs>
เฟลสัตว์
อ่ะพี่โจลอง
ไม่ออกว่ะท่านผู้ชม
อาจจะเป็นที่น้ำยาก็ได้เราเอาน้ำยาของเรามาเผื่อ
เราโรคจิตนะเราชอบเล่นฟองสบู่
เราโชว์ให้เขาก่อนว่าน้ำยาของเราใช้ได้ เออ
ไม่ออก
เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นก้านยาวไหมอ่ะลองเสียบอันยาวแล้วนะท่านผู้ชม
มันจะไม่ได้อาจเอาไว้เสียบจระเข้ก็ได้ครับอาจจะไว้ให้เราเป่าเอง
เฮ้ย
เฮ้ย อุ้ยอันเบลอเลย
หูลูกเบลอเลย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยแตกเข้าหน้า
เฮ้ย เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว หมูใหญ่มาก
อ้าว
เอา
คือจริงผมว่าไอ้ที่เป่าเนี่ยดีนะ
เออ work
แต่จระเข้อะ
ไม่ work
เฮ้ยเฮ้ยพี่โจเป่าได้เยอะมาก
เออ ใหญ่ๆนี่ ห้ามหัวร้อนเลยนะเป่าลูกใหญ่อะ
เอ้ยเฮ้ยเบ็ดแม่งใหญ่ว่ะ เบลอเลยว่ะ
โอ้ยหมดแรง
ขอลองจระเข้อีกหนึ่งรอบได้ไหม
อ่ะไป ทำไมมันคาปากเลยนะ ดีดีดีเบาๆเบาๆแต่เย็นๆ
แรงพรวดเลยอ่ะ เฮ้ย
หนึ่งลูกนี่ตกใจกันมากสรุปก็คือจระเข้ก็ใช้ไม่ได้อยู่ดี
จระเข้ fail นะครับ
แต่นี้ใช้ได้
work ครับเฮ้ยแต่จะบอกว่าโกดังญี่ปุ่นแต่ละที่ที่เราไปนะจะมีพวกประหลาดประหลาดอ่ะ
เออต้องแต่ต้องค้นนะ
ใช่
เออคิดว่าเป็นเศษขยะบ้านเขาอะแต่เราก็ได้อะไรแปลกๆมาเยอะนะ
ใช่ ครับผม
อ่ะอย่างอันล่าสุดเบสไปเจออะไรมาครับ
อันนี้อ้างเจอมา
คืออันเนี้ยผมเดินไปแถวไฟคริสต์มาสเพราะผมอยากเอามาโมอะไรเล่น
เออ
แล้วทีเนี้ยผมก็เหลือบไปเจออันนี้ครับมันคือหิ่งห้อย
หิ่งห้อยปลอมเหรอ
หิ่งห้อยหรือแมลงวัน
หิ่งห้อยปลอม
อ๋อ
แมลงวันมันไม่มีไฟที่ตูดสิพี่ซึ่งใช้หลักการเดียวกับไฟคริสต์มาสอะแค่เขาหล่อยางเป็นตัวหิ่งห้อยมาเสียบไว้กับหลอด
เออ
ตัวไฟ
ไฟให้หลอดไฟมันโผล่ออกมาแล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นสีเขียวล้วนเพราะหิ่งห้อยไม่มีตูดสีแดง
อ่ะ อันนี้สนนราคาเท่าไหร่
ประมาณ20 บาท
โคตรคุ้ม
โอ้ยโอ้โห คือผมจะบอกว่ากาวเนี่ยดีมากคืออันนี้อายุน่าจะหลายสิบปีแล้วล่ะกาวยังเหนียวอยู่เลยครับและเหนียวมากด้วย
คิดว่าจะใช้ได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันสิ
โอ้นี่ใส่ถ่านมาแล้วด้วยอ่ะมันไม่บูดเหรอถ่าน
เอออ๋อคือแต่ละตัวครับเขาจะมีเหล็กที่เอาไว้เสียบให้
เออจริงเหรอ
เนี่ยคือเป็นเหล็กอย่างนี้
อ๋อเป็นตะขอเกี่ยวเลยเหรออุ้ยไม่ใช่ละลายว่ะเฮ้ยของดีว่ะ
อ๋อเกี่ยวกับแพ็กเกจ
นี่เอาไว้เกี่ยวให้มันอยู่กับตัวต้นไม้ปลอมหรืออะไรอย่างเงี้ยของเราเฮ้ยโหผมชอบอันนี้มากเลยอ่ะ
อืม ครับ
อะไรอ่ะ
มันคือที่รัดของญี่ปุ่นครับ
เคเบิลไทอะนะ
อ๋อ
คือปกติอ่ะ
เฮ้ยอ๋อ
มันจะเป็นแบบลวดที่แบบเราต้องมัดเองใช่ป่ะ
อ่า
แต่อันเนี้ยมันเป็นแบบว่าบิดแกร็บเดียวแล้วอยู่เลยอ่ะ
อ๋อ
ถือว่าใส่ใจ
กลมๆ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 
จริงผมรู้สึกว่าเขาใส่ใจมากเกินไปว่ะพี่ตอนแรกอะผมนึกว่ามันเป็นเหมือนไฟคริสต์มาสครับคือที่ออกมาแค่หนึ่งเส้นแล้วก็ยาวไปเลย
นี่มันออกมาทุกตัวเลยใช่ไหม
อันเนี้ยคือแต่ละเส้นมีหนึ่งตัวและแต่ละเส้นความยาวไม่เท่ากันไล่ step เอา
จริงเหรอ
ใช่อันนี้เหมือนคือการต่อขนานครับไม่ได้ต่อแบบว่าเรียงอนุกรมแบบไฟคริสต์มาสมันเลยใช้ไฟไม่เยอะมากใช้โวลต์อ่ะไม่ต้องเยอะแรงดันไม่ต้องเยอะ
อ่า
ก็เลยทำให้ใส่แค่ถ่าน 2A 2 ก้อนก็อยู่แล้ว
อ๋อ ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราจะปิดไฟกันแล้วนะ
อ่า
ครับ เฮ้ยโหติดอยู่นะเฮ้ยเอาจริงๆมันเป็นเฟดด้วยอ่ะ
เอามันกระพริบว่ะ
คือแต่ละตัวกระพริบไม่พร้อมกันด้วยนะครับ
อ่าเฮ้ยโอ้โห20 บาทนี่คุ้มมากเลยนะเนี่ย
โคตรคุ้ม
เหมือนกระสืออ่ะ
ผมชอบความที่มันไล่ step กันนะครับคือไม่ได้กระพริบพร้อมกันไม่ได้ดับพร้อมกันอ่ะ มันก็เลยดูแบบมีมิติเหมือนหิ่งห้อยจริงๆนะ
ว้าว
เอ้ยใช้ได
สวยงาม
้
แล้วคือฐานที่เขาแถมมาให้ก็ยังใช้ได้อยู่ถือว่าเป็นอะไรที่ดี
เออ ใช่ถ้ามีเยอะๆจะเจ๋งมากเลยนะ
ใช่
เปิดไฟแป๊บนึงนะ
ถือว่าดีครับในราคาแค่20 บาทที่ได้ฟังก์ชันขนาดนี้
ครับ
และสิ่งที่น่าสนใจที่สุดที่เบสไปเจอมา
ครับ
ครับ
เบสรู้อันนี้น่าสนใจมาก
มันคืออะไรอ่ะ
เป็นป้ายอะไรก็ไม่รู้พี่เหมือนแขวนตามวัดอ่ะ
ใช่คือถ้าไปญี่ปุ่นเราจะเห็นป้ายพวกนี้เป็นอารมณ์เหมือนป้ายขอพร
อืม
อ่า
ให้มันจะเป็นไม้ให้เราเขียน
อ่า
แล้วก็ไปแขวนแต่รูปทรงมันจะไม่ใช่อย่างนี้นะมันจะคล้าย
อ่า
นี่หนาหนาอยู่นะเนี่ย
อ่า
ๆแต่อันเนี้ยมันเป็นพิมพ์มาแล้วก็เลยรู้สึกว่าน่าจะเป็นป้ายชื่อหรือป้ายแบบว่าเขาเรียกอะไรนะสคสอะไร
อ่า
อ๋อ
เงี้ยมากกว่าแต่แปลไม่ออก
แปลไม่ออกทำไงดีเบสแปลไม่ออก
เดี๋ยวเบสส่งหาเพื่อนแป๊บนึง
คือให้เพื่อนเบสที่อยู่ที่ญี่ปุ่นนะฮะเป็นคนแปลให้
ก็เดี๋ยวลองมันตอบนะ
เดากันที่ว่ามันแปลว่าอะไร
ผมคิดว่ามันเป็นป้ายปีใหม่คำอวยพรขอให้สุขภาพดีอะแขวนไว้ตรงบ้านหรือในวัดหรืออะไรสักอย่าง
ขอให้สุขภาพ อ้างคิดว่าขออะไร
ประวัติของวัดหรือ อะไรแบบเนี้ยวัดอังโคคุจิข้างหลังก็เขียนว่ามีเนนชื่อว่าอิคิวซังอยู่มีซามูไร
อ๋อ
<laughs>
ชื่อชินิมอนซังอะไรแบบเนี้ยประมาณเนี้ยครับเพราะว่ามันค่อนข้างเยอะ
เออ
หลังจากที่ส่งให้เพื่อนไปเมื่อกี้ มันก็บอกว่ามาจากวัดจริงๆ
เฮ้ย
ถูกและมาจากวัดโทบาชิเมเซน mean safe driving ก็คือให้ขับรถปลอดภัย
อ๋อ
อ๋อ
แล้วเขาบอกว่าเป็นวัดชื่อดังด้วย
แล้วจริงเหรอ
อืม
เออไหนลองดิไหนลองดิ search ก่อน เพื่อนมันก็ส่งกลับมาแล้วบอกว่ามันเป็นป้ายของ National Park
อ่า
ชื่อว่าอิเซชิมะ National Park
อ่า
ก็เลยให้อ้างหาว่าลูกมันเป็นยังไง
เออกำลังจะถามเลย
ตั้งแต่ที่ผมไป research มาคือสรุปว่าอิเซชิมะเนี่ยมันคือชื่ออิเซเป็นชื่อเมืองชิมะก็เป็นชื่อเมืองอยู่ในจังหวัดมิเอะจังหวัดมิเอะเนี่ยถ้าเราพูดถึงจังหวัดมิเอะบางคนจะไม่รู้จักแต่ถ้าบอกว่ามันเป็นแหล่งกำเนิดไข่มุกเลี้ยงที่เป็นอันดับแรกของโลก
อืม อ๋อ ฟาร์มไข่มุก
ใช่เป็นที่มาของเนื้อมัตสึสกะเมืองมัตสึสกะเป็นเหมือนเมืองที่อยู่ในจังหวัดมิเอะอีกที
อ๋อ
อ๋อ
ที่เนี่ยก็คือเป็นที่ที่เขาแบบว่ามีพวกวัฒนธรรมที่ใหญ่การเกษตรที่ดี
อ่า
อืม
ขึ้นชื่อในหลายๆด้านเหมือนกัน
จากคำแปลในป้ายนี้เลยนะ ตรงเนี้ยอีเซชิมะ National Park ตึงอันตรงกลางอ่านว่าโทบะชิมะเซน
อ่า อ่า
ซึ่งแปลว่า don't drive fast อย่าขับรถเร็ว
ครับแล้วก็อันเนี้ยครับเขาเล่นคำด้วยโทบะก็เป็นชื่อเมืองเหมือนกันชิมะก็เป็นชิมะในมิเอะเป็นเมืองเซน
อ่า อ่า
อ๋อ
แปลว่าเขตแดนก็คือบอกว่ามันเป็นโทบะชิมะเซนนะคือหมายถึงว่าเขตแดนของโทบะกับชิมะแล้วพอไปเข้าความหมายของญี่ปุ่นแปลว่า don't drive fast คืออย่าขับรถเร็ว
อ๋อ
อ๋อ
คือเป็นเหมือนกวีในนี้ด้วยอะไรอย่างนี้ด้วย
อ๋อ
ส่วนประโยคซ้ายสุดเล็กๆตรงเนี้ย
ครับ
อ่านว่า
คุรุมะโนตะโทบิมาเซนครับแปลว่าอย่าขับรถเร็วก็คือตอกย้ำกับไอโทบะชิมาเซนนั่นอีกทีนึง
เออ
อืม
ส่วนแดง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 ๆตรงนี้กลมๆแปลว่าขับขี่ปลอดภัยอ๋
ครับ อ่า
อื ม
อส่วนด้านหลังอ่ะที่เป็นเล็กๆอันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นสถานที่ที่อยู่ใน National Park มั้ง
ใช่
มั้งนะไม่แน่ใจ
ผมก็เลยไป search พวกชื่อเนี้ยต่อมาว่าในอิเซชิมะ National Park เนี่ยมันมีอะไรบ้างก็จะมีสถานที่เด่นๆสัก 3-4 อันที่ผมคัดมาแหละเราจะไปเริ่มที่ที่ผมบอกแล้วกันถ้าเราพูดถึงมิเอะเนี่ยเราต้องพูดถึงไข่มุกของมิเอะ
อืม อืม อืม
อืม
ไข่มุกของมิเอะเนี่ยครับมันจะมีหมู่บ้านนะอันนี้คือเกาะไข่มุกครับมิกิโมโตะดังได้เพราะว่าเมื่อปี 1880 กว่าๆครับมีคุณโคคิชิมิกิโมโตะก็คือชื่อนามสกุลเขาอะมาเป็นชื่อเกาะนี้คุณ
อืม
อ๋อ
โคอิชิมิกิโมโตะเนี่ยเขาริเริ่มที่จะก่อตั้งการเลี้ยงหอยมุกคือเมื่อก่อนนะหอยมุกต้องบอกก่อนว่ามันเป็นสัตว์ธรรมชาติครับเกิด
อืม
อืม
ขึ้นตามทะเลยังไม่มีใครเพาะพันธุ์คุณโคอิชิเนี่ยเขาก็มาทำฟาร์มเลี้ยงพยายามทำไงได้เพาะพันธุ์ให้ไข่มุกออกมาดีออกมาสวย
อืม
เออ
จนในที่สุดสุดท้ายเนี่ยเขาก็ทำสำเร็จกลายเป็นผู้เลี้ยงหอยมุกรายแรกของโลก
เออ อุ้ยของโลกเลยเหรอ
ใช่เขาก็ได้รับรางวัล1ใน 10 นักประดิษฐ์ที่สำคัญที่สุดของญี่ปุ่นด้วย
โอ้โห
อืม
คือถามว่าไข่มุกเขาดังขนาดไหนพี่ดังขนาดที่ว่ามิสยูนิเวิร์สอะครับมงกุฎที่เป็นไข่มุกอะ
อืม อ่า
เป็นไข่มุกของมิกิโมโตะ
อ๋อ
เนี่ยในเกาะเขาก็จะมีบอกว่าอ่ะเนี่ยมีพิพิธภัณฑ์ไข่มุกนะมีจุดขายของที่ระลึกนะมีจุดที่เลี้ยงหอยมุกด้วยจุดที่เลี้ยงหอยมุกนะครับเวลาเขาจะเก็บหอยมุกฮะเขาจะไม่ใช่แบบว่าดึงอวนหรือลากอะไรอย่างงี้นะคือจะมีแบบว่าพี่ผู้หญิงที่เขาเป็นคนเก็บหอยอะ
เหมือน อืม
อ่า
อืม
ถือถังไม้อันนึง
เออ
อืม
ว่ายน้ำลงไปเก็บมา
เฮ้ย
มีรูปให้ดู
ไหน
นี่ผมไม่ได้โม้นะคือว่ายแบบไปกับเรือนี่แหละแต่ว่าว่ายลงไปเก็บไม่มี
เอ้ยจริงจัง เออ
snorkel หรืออะไรด้วยนะ
เอ้า
คือแบบเหมือนแบบไปหยิบขึ้นมา
ชิวอะ <laughs> ดำไปหยิบเฉย
อันนี้ผมอยากไปดูแล้วผมไปญี่ปุ่นผมอยากไปเมืองนี้นี่ครับอันนี้คือคุณโคอิชิ
โอ้ยเท่อะ
เป็นผู้ก่อตั้งมีรูปปั้นอยู่ที่บนเกาะด้วย
เออดีเนาะ
เออเจ้าป้ายเนี้ยมาจากวัดที่อยู่ในเกาะนี้ปะ
คืออย่างโซนอิเซชิมะเนี่ยครับคือมันใหญ่มากอ่ะเหมือนแบบว่า 3-4 เมืองรวมกันคือวัดเนี่ยในนั้นน่ะในจังหวัดมิเอะเขาเรียกเหมือนว่าเป็นแบบศูนย์รวมของศาลเจ้าคือจะมีศาลเจ้าหลัก2ที่ที่ใหญ่ๆนะและศาลเจ้าย่อยๆในอีกประมาณ125ที่
อืม
ฮะแต่
คือเราก็ไม่รู้ว่าไปเนี่ยมาจากไหน
อ๋อ
แต่คือมาจากเมืองนี้แน่ๆ
อืม
แต่
หลังจากที่เราดูไข่มุกเสร็จแล้วเนี่ยต่อมาแลนด์มาร์คที่เขาบอกว่าถ้าไปอิเซชิมะ National Park เนี่ยต้องไปก็คือหินแต่งงาน
หืม
หินนางงาน
ใช่หินใหญ่ๆนี่
อ๋
อ๋
อ
อย่างที่ผมบอกคือจะมีหินอันนึงอันใหญ่เนี่ย9 เมตรแทนสัญลักษณ์ของผู้ชาย
อืม
อ่า
อ่า
หินเล็กๆ4เมตรแทนสัญลักษณ์ของผู้
อืม
ผู้หญิง
หญิง แล้วก็อยู่ด้วยกันได้ด้วยแบบว่าเชือกชิเมนาวะครับที่ผูกกันอยู่ตรงนี้คือร้อยเหมือนว่ามงคลสมรสอ่ะ
อืม อืม
อ๋อ
แล้วตามตำนานเล่าว่าก้อนหิน2อันนะครับแทนเทพ2องค์ก็คือเทพอิซานาวิกับเทพอิซานามิก็เป็นเทพผู้ชายผู้หญิงเขาบอกว่าเทพ2คนนี้เป็นผู้สร้างสรรพสิ่งบนโลกตามตำนานที่เขากล่าว
อืม
อืม
ไว้นะทำให้กำเนิดเทพอีกต่างๆอีกมากมายเลยคือถ้าไม่มีเขาผู้เนี้ยก็จะไม่มีเทพองค์อื่นแล้ว
อ๋อ อ๋อ
อืม
ก็นั่นแหละก็เลยเป็นความเชื่อเกี่ยวกับความรักที่ยั่งยืนเขาบอกว่าใครไปที่เนี่ยไปขอพรเรื่องความรักก็จะสมหวังสำหรับคนโสดนะก็จะเจอคู่
ไปเดี๋ยวนี้เลย
ใครที่มีคู่อยู่แล้วไปขอพรความรักก็จะยั่งยืน
โอ้
ก่อนหน้านี้มันจะมีสะพานเดินไปและหน้าสะพานจะมีศาลเจ้าก็คือตรงศาลเจ้าน่าจะขอพรได้และที่พิเศษกว่านั้นมันเป็นความสวยงามของมันครับพี่นี่อันนี้เขาจะมีพิธีที่เขาไปผูกเชือกกันเวลาเปลี่ยนเชือกเวลาเชือกเปื่อยแล้วก็จะมีเนี่ยความสวยงามของเขา
อ๋อ เฮ้ย
เพราะพอน้ำลดก็เดินไปถึงแล้วนะ
โอ้สวย
ใช่คือจะเดินไปได้แล้วจะมีประตูโทริอิเล็ก
เล็กเล็กมาก
อืม
ๆเนี่ยฮะ
อุ้ยสวย
คือมันสามารถนั่งดูวิวพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกตรงเนี้ยแล้วมันสวยงามได้บางที่ก็บอกว่าไอ้ตรงเชือกเนี่ยกับหินสองก้อนเนี่ยก็เปรียบเหมือนโทริอิด้วยเหมือนกันคนก็นิยมไปนั่งดูกัน
อืม อืม
โรแมนติกนี่
โรแมนติกอะไรอย่างงี้ติดทะเลติดชายฝั่งพอหลังจากต่อมาเรื่องหินเนี่ยเราก็จะไปเรื่องตำนานความเชื่อของเขาละ
อ่า
ที่ผมบอกว่าที่มิเอะเนี่ยที่อิเซะแหล่งกำเนิดศาลเจ้าอะไรเงี้ยมีศาลเจ้าหลักๆผมจะให้ดูรูปศาลเจ้าหลักนี่ฮะ
อืม โอ้สวยงามนะดำตัดทอง
โอ้สวย
บางที่เขาจะเรียกว่าศาลเจ้าอีเซศาลเจ้าใหญ่อีเซภาษาอังกฤษเรียกว่าอีเซ
อืม อ่า
Grand Shrine อะไรพวกนี้ที่ผมไปอ่านมามันเป็นเหมือนกลุ่มศาลเจ้าคือไม่ได้มีแค่ศาลเจ้าหลังเดียวไม่ได้มีแค่ศาลเจ้าที่เดียวคือจะมีศาลเจ้าหลัก2อันมีชั้นในกับชั้นนอกชั้นในเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นที่สถิตของเทพ
อืม อืม
อมสึเทรุเขาเชื่อกันว่าเป็นเทพของพระอาทิตย์ของทางญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นนับถือเพราะว่าเขาบอกว่าราชวงศ์ญี่ปุ่นสืบเชื้อสายมาจากเทพอมสึเทรุ
อ๋อ
อ๋อใช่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 
เขาถึงบูชาพระอาทิตย์กัน
อ๋อ
ใช่ใช่
ก็คือด้านในเนี่ยจะไม่เหมือนอันนี้นะด้านในจะดูแบบเรียบร้อยโปร่งขาวสะอาดเหมือนสวรรค์คือมีกฎเข้าไปด้านในอ่ะถ่ายรูปไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นหารูปยากมากนี่ก็จะเป็นพวกชั้นนอก
อ่ามีชั้นนอก
ครับ
ศาลเจ้าชั้นนอกก็จะมีศาลเจ้าหลักอีกอันหนึ่งที่เขาเรียกว่าศาลเจ้าชั้นนอกเป็นศาลเจ้าใหญ่ก็จะมีพวกที่บูชาฮอที่เอาไว้ทำกิจกรรมอะไรอย่างนี้เป็นแบบนี้จริงๆตรงนี้มันมีแม่น้ำด้วยนะฮะแม่น้ำที่ไหลผ่านศาลเจ้าอิเซะนะฮะ
อุ้ยสวย
ครับ
รู้เปล่าว่าชื่อแม่น้ำอะไร
แม่น้ำอะไรครับ
แม่น้ำอิซูซุ
เอ้ยจริงป่ะ
จริงๆไม่ใช่อีซูซุเป็นชื่อแม่น้ำโดยคำว่าอีซูซุเนี่ยแปลว่ากระดิ่ง50อัน
เป็นที่กำเนิดรถยนต์ไหมเนี่ย
เหรอ
เหรอ
แต่ผมเพิ่งมารู้ว่ามันคือมีชื่อแม่น้ำคือเป็นแม่น้ำสายสำคัญเลยครับที่ไหลผ่านหล่อเลี้ยงตรงศาลเจ้าแล้วก็ชุมชนบริเวณนั้น
อ่า
อ้างรู้ที่มาไอ้นี่ไหมของป้ายพี่เคยอ่านหนังสือมาเขาบอกว่าพวกป้ายไม้ในวัดเนี่ยหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เช่ามาจากในวัดอะเอาไปบูชาเขาจะมีอายุด้วยนะ
เหรอฮะ
อ้าวเหรอ
เราสามารถครอบครองได้แค่1 ปีเสร็จแล้วก็เอาอันเดิมเนี่ยไปคืนพระพระก็จะทำการเขาเรียกอะไรสวดบริกรรมคาถาใหม่แต่เขา
ปลุกเสกเหรอ
อ๋อ
ก็จะให้อันใหม่กลับมากับเรานะมีอายุแค่1 ปี
ซึ่งอันเนี้ยอาจจะเกิน1 ปีมาแล้วแล้วเขาก็ขี้เกียจไปคืนที่วัดปะก็เลยตกมาอยู่ที่เรา
มีสาเหตุได้เยอะมาก
ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
ก็เรียกว่าเราเก็บไว้ก่อน1 ปีถ้าเรามีโอกาสได้กลับไปเราก็จะไปคืนวัด
เอาไปเทิร์นเอาไปเทิร์น
เอ
ถือว่าอันนี้เป็นแบบบัตรเชิญแล้ว
เฮ้ยเออ
มาลุ้นกันว่า JAB Studio จะได้ไป JAB Studio Go Japan ไหม
อิเซะครับจังหวัดมิเอะ
ไป ก็ ติดต่อมาเป็นสปอนเซอร์ให้เราหน่อยนะ
ตั๋วเครื่อง
ใช่
บินอะไรก็ได้นะครับ
เดี๋ยวเทปหน้าผมจะเอาของเล่นที่ได้มาจากโกดังญี่ปุ่นเอามารีวิวให้ดูแรมาก1ชิ้น
ครับ สิ่งที่ได้มาอันหนึ่งเป็นเทคโนโลยีของญี่ปุ่นครับเป็นเครื่องให้ความบันเทิงสมัยก่อนแบบ10-20 ปีแล้วแต่ว่าล้ำยุคอนาคตมากๆอ่ะ
อ่า
เป็นเครื่องเกมชนิดหนึ่งเดี๋ยวเราลองมาเล่นกันให้ดูตอนนี้
อ่า
อ่า
เราไปซื้ออุปกรณ์แปลงให้มันใช้กับในยุคสมัยนี้ได้อยู่
ได้
เอ้ยต้องรอติดตามกันนะ
ใบ้นิดนึงไหมไม่ต้องพูดเสียงนะ1 2 3